อันนี้แขวนยังไงวะ
มาแล้วครับเท่าแก่ตุง
เป็นไงเป็นไส้นี่เลย
พี่มิมก็หาแต่เรื่องให้พี่ตุงลำบาก
อยู่ถ่ายคลิปดีแล้วเลย
เออ
เอาโซ่อยู่ไหนวะ
โซ่ยัง
อ๋อโซ่ไง อันนี้มันอยู่ดีปะล่ะ
อ๋อนี่แหละที่ช่างเบิ่มอันนั้นแต่ได้ลืมถอดออก
เดี๋ยวเราจะใช้รถไถประคองแล้วก็เอารอกดึงตัวนี้ขึ้นนะครับถ้าเอารถไถดึงขึ้นนี่ มันไม่นิ่งพอ
ให้เตี้ยไปไหนก่อน
ฮะ
เตี้ยมัว
หมัว บ้านรวยแต่รถสมชาย
มาเถอะนะโต
มาเถอะดิ
จริงวะ ตายแล้ว
กามเอ้ยสมชายเอ้ย ไหนโซ่อยู่ไหน โซ่สั้นอยู่ไหนมี
มันได้เห็นบ่
ไหน
แม่นบ่หยุดน้ำใหม่เพราะแขนกระปั๊มเลยเนาะ
บอ มีตัวหาโซ่มาอีกเส้นหนึ่ง ยกอ่ะ นี่
ดูเครื่องมันก็แห้งดีนะ
ในรถ
แห้งดีนะเครื่อง
อ๋อนี่ดิมีอยู่
อย่างดีเลย ทำงานกี่ชั่วโมงนี่
ไหนครับ
วันเนี้ย
ทำงาน1 ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมงครึ่งครับ
เอาโซ่มาก่อนมัดก่อน
นะครับวันนี้
พี่ผมว่าจัดไอ้นั้นเลยพี่
จัดอะไร
ไอ้200,000อ่ะ
ฮะ
ไอ้200,000อ่ะ
200,000
จบเลย
เดี๋ยวต้องเอาเอ้ยเซมเอาตลับเมตรมาวัดตัวนี้ก่อนไป
รับเมตรอยู่ใส่
อยู่ร้านอาหาร
เค
เอ้ามีอยู่บ่ร้าน มี
ร้านไหนตลับเมตร
ร้านขายข้าว
มันเป็นไรมันใหญ่กว่ากันบ่
เวียทะทะเลยวิจาร
ไม่กลัวไม่ถึงไง
ฮะ
อย่าง
กลัวไม่ถึง
มีระบบมีอะไรระบบก็ไอดีใจโมเคยมีกระปุก
อ่าอ่าอ่า
ฮะ
อ่า
ไอตัวเช็คเวียนะไอตัว
อืม
กลัวมันใส่ไม่ได้กลัวมันใหญ่
เฮาเอ้ยเฮาเอ้ยหนู
200,000 อ่ะ
เย้มันบล็อกเดียวกันดิเสื้อนี่มันก็ CBG อยู่
เดียวกันหมด บอก ไม่ใช่ CBG อยู่แต่อันนั้นมันใหญ่
แต่ความกว้างตัวเนี้ยมันกว้างมันใหญ่
นี่
ไม่รู้ว่า BG อะไรเนาะ
บ่
มันใหญ่จริงๆเลยอะ
อืม
ว่าจะเอามามันก็กลัวใส่ไม่ได้เลยเอาตัวนี้มา
อืม
ตัวนี้มาก็ช้ำเลย แต่ไม่ช้ำเท่าไหร่หรอกเราก็ถอดซีลเขาได้ ใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย เขายังชั่วหน่อย เสร็จตีนไว้ครับก็
ถ้าเขาไม่รับประกันนี่แหละ
เอ้ยถ้าไม่รับประกันนี่บ๊อบหน่อย ช่างเตี้ยมาขึ้นมา
โอ้เร็วหน่อยพี่มิมไอ้แค่ใส่โซ่จะยกเครื่องนี่ ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงแล้วไหม
โอ้ไม่ได้มือละเอ้ยไม่ได้วันละพันดิ
แว่นนี่ถอดก่อนไม่ได้ป่ะแว่นอ่ะตายิ่งจะไม่ดีก็ใส่ที่แว่นอยู่นั่นแหละ
อุ้ยถอดไม่ได้ถอดปุ๊บน้ำตาไหลเลย สายตาไม่ดี
น้ำตาไหลพากพาก
เปิดหมอลำอีกแล้ว
แล้วพ่อตายบ่อยวะ
ตกลงไง
เดี๋ยวลงมักเมียเขา
ใจเย็น
ลูกเอาในใจพี่
พี่น้องเอ้ย
แจม
ปาตุ้งเขาด้วย
อ่ะช่างเตี้ยมาแล้ว
มาบวชจะมีอ้อยบ่สิขอเขามันป่าน้ำ
ติดลิขสิทธิ์บ่นี่ ติดลิขสิทธิ์บ่นี่
แผนไอ้เดี๋ยวไอ้มีมแผนเสร็จเดี๋ยววัดดูว่ามัน
วัดความกว้างมัน
เออความกว้างอะไรถึงตรงนั้นไม่ถึง
วัดของพี่มิมอ่ะ
ไม่
ไม่
ยก
ตัวไหนเด้อ
ไปไปมาๆเนี่ยจะกลายเป็นช่างเลยดินี่ ฮะ
ผมนี่
มิม
ทางผมเลยเนี่ยทางผม
ฮะใช่ไหม
เอาไปที่ผมเห็นเลย
เงาอยู่เลย
ผมนี่เกือบเก่ง
เตี้ยกันมา
สมชายลืมมันหมู
กว่าอาจารย์ออสอีกนะ
หืม
สมชายลืมมันหมู
ดิ่ง
แต่ของพี่มิม
ดิ่งกิริมันมุ
ลืมหมดต้องวิ่งหมดต้องแน่นอน
เต้าไว้เนาะ
พิมพ์ล็อกหน่อย ใช้หน่อย
อ่ะ
ครับ เดี๋ยวพอผม จบ ไมโครตัวนี้ผมก็เป็นช่างเลยครับ
เป็นช่างเลยใช่ไหม
วางเครื่องรับวางเครื่องทั่วราชอาณาจักร
ไอ้หม้อน้ำเราต้องไปทะลวงบ่ไปทำใหม่บ่
ไปทำไป
มันตันไหมล่ะพี่
มันวนได้ไหมมันไม่วน
มันตันไหม โอ้ยวนมันวนอยู่แต่พี่เปิดฟ้าล่ะ
บ่มันตัว
ไปล้างให้แล้วๆเลย
ดูว่ามันตันไหมแต่ว่าทำขนาดนี้แล้วไปทะลวงเลย
เพื่อความสบายใจเลยนะ
มันง่ายนะ
ได้ทะลวงบ้างหรือยังเตซื้อรถมา
ยัง
ก็
โอ้ไปทำเลย
เออ
ไปแค่เจาะรูน
อันนี้ไปทะลวงหรือว่าใส่ใหม่อ่ะทะลวงครับ
ทะลวงไงเขาเปิดฝาบนออกเขาก็ทิ่ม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 
อ๋อ ร้านไหนวะเอง
ร้านหม้อน้ำร้านไฟร้านอะไร
ก็นี่คมนี่นะ
ร้านไหนเข้ากระจ้าเหมือนกันเลย ร้านช่างเตี้ยก็จ๊ะเหมือนกัน
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เออเดี๋ยวเอาไปทำเลยเดียว
ทำไปพอดีแหละ เอาไปทิ้งให้เขาไปเลย
เอาไปทิ้งเลยป่ะ
อืม
ไปเอาคืนป่ะ
ร้าน
ซื้อไม่พี่ก็ซื้อมาใหม่จากนู่นเลย
ซื้อใหม่นู่นเลยบ่
ครับ
แบบนี้บ่
อืม ซื้อใหม่เลยพี่
มันแพงไหม
ไม่แพงหรอกประมาณ8-9 พันนี่แหละ
ยอดทุ่มเลย
อืม เอามิเนียมเลย
ขามันจะเหมือนกันไหม
เหมือน
ขามันอะไรมันเนี่ย ส่วนมากเขาไปทำอ่ะไปซื้ออ่ะมีแต่เอาขาตัวนี้แหละ ทำอ่ะ มันไม่เหมือนหรอกไม่มีเหมือนหรอก
อ๋อ
มันมากมีแต่เอาขามัน
เพราะว่าไหนได้ถอดแล้วเราก็ทะลวงเลยให้เรียบร้อยเลย
เราจะเอาให้ เราจะเอาให้ เอากันเอาใจให้ น็อต น็อตทันกลืน เอาแซม
เอา
เริ่ม
ติดเครื่องไหม
เอ้ยให้มีวัดก่อน
มาจัง
วัดความกว้างของ
เครื่องเลย60ไม่ได้60
ฮะ
ไม่
60
กว้าง
วัดชนมันนี่เลยอ่ะ
นี่มันถึง
หมดโน่นไอ้น็อตกำน็อตตังไว้
65 65 66
แล้วเว้นน้ำจุลกรองนู่น
7 68ตัว
ไม่มันจะมาชนเนี่ยไ
เนี่ย66ได้เหรอ
อตัว
เอา66พอ
เทอร์โบนะ
เครื่องอย่าเกินนี้ถ้าเกินนี้เบียดนี่ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าบางทีเขาควายมันไม่เท่ากันนะ
นั่นแหละ
เนาะ
อืม
วัดตรงเขาควายนี่เลยถ้าเขาควายขนาดนี้ ใช้ได้เลยเขาควาย60เงี้ย
อืม
เนาะเขาควายกับ ID 60เซน
อันนี้วัดดูว่าเครื่อง CBG
หนึ่งไอ้200,000น่ะมันจะใส่ได้ไหม
ไอ้ 200,000มันจะใส่ได้ไหมความใหญ่ของเครื่อง
ก็เดี๋ยวไปดูก่อนถ้ามันใหญ่ก็ใช้ไม่ได้เอามาก็เสียเวลาเราอีก
เฮ้ย
เอา
กำเวนเล
แซม ทำไมเป็นงั้นล่ะ
ย พี่โยใครควง
โน
เห็นไหมพ่วงไหม
เจตู้หรือ
บ่ได้ปิดแก้ป่ะ
ปิดแล้วได้ล่ะ รับเครื่องก็ต้องปิดกุญแจแล้ว
ตอนไปพ่อก็บอกอยู่ว่าถ้าสตาร์ทไม่ติดให้บอกพ่อ
ทำไม
โน่
ตอนอยู่บ้านนู่นอ่ะ
ทำไม
เพราะว่านี่มันสตาร์ทไม่ดี
แบตเสื่อม พอ พอ
เดินหน้ามาอีกเดินหน้ามาอีกได้ไหม
อีก อีก
เฮ้ยระวังมันฟูข้างล่าง
โอ้ เอาลงหน่อย
เอาลงแซมเอาลงหน่อย
โอ้ยไร เอาลงหน่อย
เดี๋ยว
นี่เลย เอาลงนี่เลย
โอ้ดีนะมีรถไถนี่
แรมยกหน่อยนึง
นึกปั๊บเนี่ยหนึ่งที
บอกเอาพอเด้อพอเด้อ
อ๋อเอาลอก
โอ้
บ้าน
หนักกันนี่ โอ้
ไอ้ยกพันอ๋อมันดักพันลูก มันดักพันลูก
ติดอะไรพี่
ก็ล่างไง
มันงัดบ่
พาลูกสกัดเนาะ
มันงัดอะไรบ่เออยกแล้วยกแล้วยกแล้ว ต้องยกแล้วก็ดันปั๊มออกมานี่ครับ เพราะมันมีเดือย เพลาของปั๊ม มาเสียบอยู่ที่จานไฟวินฝั่งนี้ <coughs> ได้ไหม
วัด
ยกอีกวะพี่มิม
ว่าแซมหรือ
แซมลื่นได้
ดึงมานี่ไม่ได้ปะ
เฮ้ยเบี้ยนิดเดียวนิดเดียว เบาๆเด้อ เบาๆเบาๆเบา
ติดอะไรวะ
ดูงัดด้วย
งัดตัวนั้นน่ะ เอา พ้นยัง
แซมยกเลยนี่
ยัง ลื่นติดแซมลื่นติดไปติด
เบาๆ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 เดี๋ยวลงลง
เป็นไร ฮะ
ทอมหลุดทอมหลุด
อ้าวจิบ
อืม
นอกจาก เห็นไหมต้องดูเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวมาบอกเต้นี่เดี๋ยวเกลือมันเดี๋ยวอ่านู่นมาเกลือ
ท่อใหญ่ให้หลีกหลุดบ่
ตกน้องบ้าน
อ่ะแป๊บแป๊บงัด
ท่อมันเตะบ่
แป๊บท่อมันหลุดตรงไหน
อ๋อมันไม่มีเข็มขัดบ่
นี่แต่มัน
นี่เจ๊
เอา มีลื่นดู
ออกแล้ว
ออกแล้วเอา ยกเลย
พอ
เอาเลยเป็นลูกยางก๊อปปิ้ง
เบาเด้อ ยกครับยกเบาๆครับ
เบาเบาเบา เดี๋ยว จับดีๆเด้อ เอาพี่เดี๋ยวมันติดสายอะไรเนี่ยสายดินสายดิน
เดี๋ยว
ติดสายดิน ใช่ไหม
ครับสายดิน
เอา
เดี๋ยว
สายดินทำไมมันอยู่ข้างล่างวะ
เบอร์ยังเบอร์14
ใส่ดินเลย
เอาเบอร์14หน่อย
ยกอีกก็ได้ให้มันพ้นหน่อยให้มันสูงหน่อย
14 14
จีน้องจึงแม่เด้ นู่นนู่นนู่นใครน้อง
มีเบอร์15เอา15อ๋อติดสายดินครับ
โอ้12 12 12
น่าจะทำใหญ่12นะ
12ไหนมีแต่11เอา ได้ไหม
11 15จ้ะ ลูกเตอร์บ้าน
ได้ไหม
2 2ในครู่เลย
12ไม่มีว่ะ
2นี่ด้วย
12ไม่มี อยู่นี่ไม่มี
เดี๋ยวบอกมัน
นี่ไงเบอร์12เอา
โอ้
ได้ไหมเมม ดึงบ่
หันไปทางไหน
นั่นแหละดึงขึ้นบนนี่แหละ เออ ไม่ออกบ่
บล็อกอะบล็อกไง
มันไปทอดขั้วนั่นเลยเหรอดึงออกมา
บล็อก 12นะดู
เตียงมาปีขั้วนู้นเลยมาเด้
เนี่ยบล็อก12อ่ะ
บอกไม่หน่อย
ก็นี่บอกนี่
เด้ 12ไม่มันอยู่ข้างล่างป่ะ ลูกมันอ่ะ
อันนี้ไม่มีบ้าเมื่อนักแกขายเหมือ
มีไหม เคยไหม นี่น่ะครูทามูแต่ว่า
นี่ นี่ ใช่ไหม เออ
ถ้าเราจับได้ครู
เออ แจ๋ว โอ้ช่างมิมช่างมิม ช่างผู้มีประสบการณ์ เกี่ยวกับแมคโครครับ โกเบ ขับมานานแล้วครับ ขับจนตาเสียไปข้างหนึ่งอ่ะ <laughs> เอา โอเค เรียบร้อย
เอายก
ยกได้ ดูน็อตดีๆเด้อพี่ดูน็อตดีๆเด้อ
นี่
เดี๋ยว
เลยหมดรู้
โอ้ สาย
น้องคุณเจ้าเฮ้ย
ดับเลยตัวเดียวเนาะ
คุณให้ดูเราดีๆดู
เมมดูน็อตเด้อ งอไหมน็อตนะ
วางเลยตรงนี้แหละวางตรงนี้แหละ
วางก่อนวางก่อน
ไปอีก
อันตรายเสียวว่ะ
ไปก่อนพอ
วางวางวาง
เบาด้วยเบา เดี๋ยวเจ๊อ่ะโซ่ตัวนั้น ฮะ เจ๊มาได้เชื่อใช่ไหม มือเชื่อมได้เหรอ
โอ้โล่งนี่มากเลยตรงนี้ไหม
เดี๋ยวไปไหนกัน เป็นบัตรโฮตัวนั้น
เดี๋ยวไปซื้อลวด
ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับ นี่เดี๋ยวพามาดูเครื่องเก่า โอ้ทะลุตัวนี้ มันซ่อมได้หรือเปล่าครับตัวเนี้ยเนี่ย ทะลุแบบนี้มันซ่อมได้ไหม ตีแตกเลย แต่ว่า พี่ตุงแกกลัวว่าถ้าซ่อมแล้วกลัวมันไม่จบครับก็เลยซื้อเครื่องมาใส่ใหม่เลยดีกว่าจบกว่าครับ อันนี้ถ้าเกะไปข้างในไม่รู้จะอะไรเป็นอะไรอีกเนาะ CBD 1
เลิก
เอ้าน้ำมันไฮดรอลิกรั่ว
เอาเนี่ยประธาน โอ้ ไอ้หลุนี่ เอา เอาจ้า
เบาๆเบาวาง
วาง
เบาๆ
โอ้ยานุ่มมากเลย
วางเลย
มีพาเลทอย่างดีเลยครับ
ลองเล่นติโมยติเก็ต นี่นุ่งนอน
เฮ้ยล่มล่มล่ม
เวียนโคตรเลยนู้ เจอยังไงเวียนโคตร
ไม่ต้องใส่ไม้หรอกหายางในรถมาเลย ใส่ไปหลังรถกระบะเลย
เอายางรองไป
ยางในแล้วเอานี่วางบนยางในเลยเอ้ยยางนอก
ยางนอก
ยางนอก พูดผิด
ฮะลูกพี่มึงมานี่
มันใส่ไม่อยู่แล้วนี่ตะปูมันหลุดหมดแล้ว ยางนอก6 ล้อมีไหม ยางนอก6 ล้อ
ข้างนอกหายหมดแล้ว
ไปวางบนกระบะแล้วก็วางนี่ทับไปเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
โถ่โต
ทำไมให้ลิงมันออกเยอะจังเลย
อันนี้เจ๊ตุ้น
สายนี่มันรั่วเฮ้ยมันสั้น
เจ๊เต็กเล็กนะแต่ไปบ้านโยกโตโยมอนให้ โยมตรองตัวนั้น ตรอง
โอ้สายมันสั้นบ่
ครับสายมันสั้น
เอาไอ้นั่นมาไอ้เข็มขัดมายางรถหกล้อเลยเมียนมุ้ย
บาทโยให้ตา
ดะยางโหโลเลยอันนี้ดำหน่อย
โยมรองเลย
บาท
มันโซ่ลงมาหน่อย
เมมทำไมไม่บล็อกไว้อ่ะ เมม เอาถุงมาบล็อกไว้เลย
บล็อกตรง
เออ
เราไม่บล็อกเองหน่อย
ไม่งั้นหมดเยอะได้นี่
เราไม่เบี้ยมันโฮ
ฮะ
บล็อกเบี้ยมันโฮเนี่ย เป็นบ้านบล็อกเบี้ยมันโฮ
บอ
ไม่ได้ไปโฮ
โบสอันนี้
บล็อกไว้ กันไว้
แล้วเอาถุงยางมากับ ไอ้ลวดไอ้ยางนี่
โอเคครับอ่ะ เรียบร้อยก็เดี๋ยวคืนนี้จะออกเดินทางแต่ดึกไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับรอชมตอนต่อไปทุกท่าน เดี๋ยวผมก็จะไปดูหน้างานแล้ว ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ